สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขุสุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้มาพี่น้องมาบรรยากาศในมื้อแลงคือเก่าแดดสีค่อยๆจังหน่อยนะครับเบิ่งบรรยากาศทางหลังเขียวๆคือเก่าไฮ่นาทงเก่าหม่องเก่านะครับมามื้อนี้นึ่งไก่เป็นโตครับพี่น้องโอ้ถอดถอดดูกเบิดแหละ นึ่งไก่เออใส่เลย
หนึ่งทุกหลาย
คือมีมีมีดีแท้เพิ่นอยากกินอันนี้นำบ่มาพี่น้องมายังอุ่นๆยังร้อนๆอยู่นะครับกับกับเลือดเขาเอิ้นหยังก่อ
เลือดไก่
ตับปลอมตับปลอม <laughs> ตับปลอมครับพี่น้อง
ตับขี้ตั๋ว
ซดน้ำพร้อมเด้พี่น้องนี่ นึ่งไก่ซดน้ำเอาแบบ เอาน้ำในในหม้อมามาไว้ซดน้ำนะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดเบิ่งเบิ่ง บังน้ำจิ้มเลยใส่ถ้วยน้อยนะพี่น้องมาเอาแซ่บๆครับพี่น้องมาบ่เว้าไรยายห่างจวดโลดได้นี่ สีกินคือหนังจีนโลดพุ่นน่ะ
เอาบวงจ้ะ
อืมเอาไว้หั่นละ
บวงซดน้ำ
มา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  แซ่บๆนำกันครับ ใส่โลด
อื้อหือ
อืม นัวนัว มาเลยพี่น้องเด้อ
ขอขานี่เด้อ
หืม
<laughs> ขอขานี่เด้อ
เอาโลด ใส่ขา แน่
หือ
มาแต่ทางไหนเนาะตัวนี้เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินนี่ดอกให้พี่น้องนี่ อืมผักเฮียแหละ
อืม ตับ ไต
อืมกินรส
ไตไต
อืมเขาว่าบ่ให้กินไตมันหยาบมันมึน
แม่นบ่
แม่น <laughs> มันหยาบมันมึนตัวพี่น้อง อืม ลิ้นเป็นกลางกินบ่แซ่บปานใดพี่น้อง อืมเปื่อยดีขนาด
กินลงไปแล้วมันขาดแล้ว
ไว้กินร้อนๆเย็นเบิด <coughs> โอ้ ปีไข่หลังมันเพิ่น กินนี่ดอกเพิ่นว่ามันสิเป็นสร้างพี่น้อง ใส่รส โอ้ แซ่บลิ้น โอ้ พุ่นน่ะ หลังหลังจากลงทะเล หลังจากลงทะเลแล้ว
เป็นโคก
ขึ้นโคกขึ้นโคกแล้วลงทะเล
เมนูจุสอง
งด เนื้อมันก็เปื่อยดีขนาดพี่น้อง
เห็นดูก่อน กระดูกอ่อน
อืม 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 โอ้ว่ามัน มันเห็นกลาง มันเป็นกลางเลยพี่น้องลงข้างล่างดีกว่า อืมว่าแต่เห็นกลางก็ยังยกขึ้นมา อืมห่างเลย อืม ถอดดูกเลยพี่น้อง
ก็เด็ดจูบจุด
กระดูกด้วย โอ้ คักคักอืม ใส่น้อวอนๆมาอีกแล้ว
ละ สนามอำเภอเนาะ
หึ
สนามอำเภอ
เนี่ยดังมาได้พัง
บ่
อืม
นั่น
ตื่นขึ้นค่ำมาเพิ่นกับ เพิ่นก็เปิดนะครับ
อืมม่วนเพิ่นนะ
ม่วนเพิ่นปานนั้นว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลย้านคนไข้อั่น ย้านคนไข้อั่น จะไกล ที่ไหนได้โอ้ย แฮ่งเปิดดัง
ห้ามกันบ่ได้เนาะ
อืม
ม่วนไผม่วนมันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มอง
เอาเสื่องไว้ก่อน
มองเอิกมันบ่ เฮียมหนาไปหน่อย
เอาเสื่องไว้ในผักเด้อพี่น้อง <laughs>
มึงแหนก่อน
อืม
อืม อืม ว่าสิทอบใส่คือไก่ ไก่พันธุ์บ่ได้พี่น้อง
ชอบดูก่อน
อืม ทอบบ่ได้
เป็นไก่บ้านเนาะ
ต้องเอาออก หืม
ไก่บ้านเนื้อเนื้อมันสิแน่น
มันแข็ง อ้าว
เนื้อมันแน่นกว่าไก่พันธุ์
มือร่มบ่เย็นพี่น้องมันร้อนๆเอาๆจังได๋
มันเริ่มแดดเด้
เริ่มแดด
ฝนก็ห่างแล้ว
ห่างมั้ง
อืมพายุหนีแล้วบ่
นี่เด้ พายุหยังอะ
ครับ
โงะโงะโงะ พายุหยังพายุโงะโงะโงะ คูโงะคูเงะเพิ่น
อือ อือ
อืม
บ่าวท้าวมักกินตีน
โอ้ย มากินตีนพี่น้องกินไก่เด้ <laughs> อย่าบาดเข้าไป
อือ
พูนมื้อนี้มีฮอดเสียงยุงมึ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 งอ่ะ คักคัก มึงก่อนนะ ม่วนใจเพิ่นมึงก่อนนะ อืม
ผักกาดหิน
นี่ โอ้
เจ้าขาดมะระหลายมื้อแล้วเดะเนาะ
อืม อืม
แล้วบ่ผักกาดขาว กาดหอม
พา คือหินขึ้นดังคักแต่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแหงน <laughs> มันสิหลุดปาก
อืมเนื้อขาน ลุยเลย อืม ตอนน้อยมันบ่แซ่บดอก
หือ
ต้องกัดซีกเลยมันจังคัก อืม
เป็นจั่งใด
อืม ข้อยว่าสิทอบดูกเด้ บ่ได้พี่น้อง
ตอบบ่ได้
ทอบดูกบ่ได้
เอาหัวเข่ามันก่อน
อืมไก่ก็มีหัวเข่าบ่
หัวเข่านำเจ้าหั้นล่ะ
โอเค
นำเจ้าหั้นล่ะ ตัวนี้อิหยังเกาะ สะโพกมัน
อืม อืม เปื่อยดีครับ อืมเจียวใส่ โอ้
อืม นักกีฬา
นักกีฬา
นักกีฬามาออกกำลังกาย
นักกีฬาออกกำลังกาย อ้า
<laughs> ถูกใจเพิ่นละ
กินแบบ เปื้อนแหน่จักหน่อย อาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบังอัน บังแดดไว้
แดดแยงตา
แดดแยงตา เสียงหยัง เสียงช้างฮ้อง
เสียงรถ
เอิด
คือเสียงช้าง
เอิดฮะ
คือเสียงช้าง
เออ อืม อืม หวดหวดแล้วก็ซดแจ่วใส่ มันช้าง
อืม บ่เสียงรถเพิ่น
อืมเสียงรถพ่วง
อือ รถเพิ่น ไอ้ มา อั่น เฮ็ดถนน อืม
อืม มันเสียงช้างฮ้องเด้ พี่น้องแนมแนมเห็นบ่เนาะเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คือจั่งมันมืดนี่ มันก็ค่ำแล้วเด้ล่ะ มืดแน่นะ อืมมอง มองไตมัน
เจ้าคือว่าจะบ่กินไต
กินล่ะ
มันมึน
อืม อยากมึนล่ะ
กินไปกินมาแล้วมึน
อืมมึนล่ะ ม่วนใช่เรื่องกันหรอ
บ่แม่นรถอันนั้น
หึ
อืม
หึ
เสียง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 
หึ อืม
เป็นไง
โอ้ โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่กินบ่ไตนี่ ไปแย่งกินโลดเด้
หยับมันมึน
หึสิหยาบที่มึงเด้อ
คอยกระดอกไป
อืม
มื้อนี้ปากบ่แดงเด้อพี่น้อง
ไปหยัง
หึ
ย้ำมาใกล้ๆคนนี้
มันค่ำแล้ว
ฟังเสียงหยำไก่บ้าน อืมผักนี่
ตอนนี้
ผักบ่อยู่ซื่อๆแง่มาแล้วคนหนึ่ง
เศรษฐกิจ
เทศกิจเก็บกวาดขยะเสะเสะ ไล่เทศกิจ อืม โอ้ โห สิเบิดโตเลยพี่น้อง บ่าวท้าวกับสาวสี เอา ดูมา ผู้มักแหน
เด้อ
หึ
เนื้อมันแน่น
กินแบบน้ำกิน อืม
ตอนนึงเอาหนึ่ง
อืม เบ้อ มึงพี่น้อง เขาเขียวบ้าท่าเลย ใช่แล้ว อืม อืม เขาเจ้าเฮ็ดงานนำคืนวะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วดิ ฟ้าวพัง <laughs>
หาว่า เบิ่งสิชิมไต
อืม กินเบิ่งดูเพื่อหยาบเพื่อมึน เนี่ย
อืม แซ่บอยู่
หยาบมึนบ่ อื้อหือเหนียวว่าตัวนี้ หืมทำบ่อยอะบ่กินแล้ว พวก
<laughs> หมอง
ยังมันหมองมันแสบ จังเหมือมาอบ
อืม อบโอ่งบ่
หืม
เอาทิชชู่มา โอ้นี่นี่
อบอันนั้นเด้ อบไอ้ใส่ปี๊บแล้วก็เอาเตาเอาเอาถ่านใส่
โอ้
อืม
อบฟางบ่
หืม หืม
เอาถ่านใส่จั่ง
เอาถ่านอบยังวะ คือเอาดังถ่านใส่รอบๆปี๊บนะ
อืม มันสิอันนั้นอยู่บ่ล่ะเทิงๆนี่
หืม โอ้ยมันสิเหลือ ไหม้ได้แล้ว
ยังเลือดมัน
หืม
เอามา
บ่แม่นเลือดเว้าบ่ถูก
ตับปลอมตับปลอม
ตับปลอมพี่น้องนี่
ตับขี้ตั๋ว
ตับปลอมนี่
โอ๊ยคาแขวล่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
มีวิธีอยู่เลย
เฮ็ดหยัง
บ่ให้บ่ให้มันคาแข้ว
ต่อยแขวออก เฮ็ดจั่งใด
เอาเหงือกยำ <laughs>
มันเข้าแขวเจ้าดู๋เจ้าก็อย่าเอาแขวหยำติล่ะเจ้าก็เอาเหงือกหยำ เจ้าต้องเฮ็ดให้มันเป็นตัวอย่าง
แม่นเนาะ
อืม เฮ็ดตัวอย่างให้หมู่เบิ่งซะก่อนจั่งให้หมู่เฮ็ดตาม ก่อนสิเอาเหงือกหยำมันต้องได้เอาแขวออกซะก่อน
เอาเหงือกยำเด้อ มื้อนี้บ่มีเสียงเขียดนาเด้อพี่น้อง
โอ๊ยมันก็มีอยู่น่ะมันก็ฮ้องอยู่
หึ
มันฮ้องดัง
บ่แม่น ผมเหมือนห้องแต๊กๆๆๆเลย
ก็ฮ้อง
อ้อ จวดแต่รถคันนี้
รถวัยรุ่นอยู่
หึ
เลาฟ้าวบ่ สงสัยบ่ทันนึ่งข้าวให้เมีย
มันซักผ้าบ่จัก
<laughs> ลืม ลืมห่าข้าวให้เมียบ่จัก
เคยได้ยินแต่ว่าแม่ใช้มาเข้า
อืม เมียใส่มาข้าวก็แม่คือกัน แม่ทูนหัว <laughs>
หือ
แม่ตัวนี้แฮ่งขัดบ่ได้
บ่แม่นดอก
หือ
เมียว่า
แม่ว่า
ตราบใดที่มึงอันบอกกับผัว ตราบใดที่ยังกินนมกูตราบใดที่เจ้ายังกินนมข่อยอยู่เจ้าต้องเอิ้นข่อยว่าแม่
เจ้าเด้ซั้นสิเอิ้นข้อยว่าจั่งใด
แม่
<laughs>
แม่
บ่หย่านมบ่
ยาบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย โอ้ พิษแสบลิ้นเจ้าของนี่พี่น้องข้าจังสิซอยบักพริกแซ่บๆอยู่นึ่งไก่กันนัวๆเปื่อยๆซดน้ำ อันนึ่งไก่ซดน้ำนี่พี่น้องคือนึ่งใส่ซึ่ง นะครับนึ่งใส่ซึ่งแล้วก็เอา เอาน้ำ อย่าใส่น้ำหลายครับในในในซึ่ง เอาอันน้ำที่มันมันย่อยลง เอามาปรุงใส่น้ำ เอามาปรุงแล้วก็เอาตอนหัวจิงไข่อยู่ในหั่นเอาเอาในตัวไก่นะเอามาปรุงใส่น้ำ พอดีเลยพี่น้องหอมแซ่บนัว เอา เรียบร้อยครับมื้อนี้บรรยากาศก็ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะทางหลัง บ่ทันมืดดอกพี่น้องแต่ว่าหม่องหม่องนี่มันบังนะครับก็เลยเบิ่งเบิ่งคือมืดเพราะว่าหยังตะเวนมันแย่ตาครับก็เลยมานั่งบังไว้
นั่งบังห่ม
นะครับสิไกลๆนี่จักหน่อยมื้อนี้เอาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะบางมือไกลบางมือใกล้นะครับก็เบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งไกลเบิ่งไกลนำนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่จะติดตามรับชม
หน้าก็แหละ
นะครับ หน้ากระแหละหน้ากระดำ เอา ฝากพี่ต่อน้องคือเอานะครับคลิปนี้หนึ่งไก่นะครับหนึ่งไก่เป็นโต ใส่กับน้ำจิ้มรสเด็ดซดน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยคักหลายฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ